ว่ามึงเข่าเรื่องหามาฟังเบิ่งอายุ46นึงบ่เริ่ม
ครับปู่
อีหยังวะ46มันคือเข่าคือ เอา46ก็คือ6เท่าไหร่เริ่ม
ครับปู่
เนาะ
ครับ
แต่ว่าอย่าลืมว่าเริ่มอย่าลืมว่าเจ้าของสิเก็บคือเด้อ
ครับ ครับ
อย่าคิดว่าสินุ่มแน่นเด้อ
บ่ลืมแม่นบ่ปู่
อย่าลืมว่าเก็บคลิปน่ะเก็บคลิปน่ะจำไว้ให้ดีทุกคนต้องเก็บคลิปเมื่อจะนั่งราชาขาเลย
จ้าปู่
เดี๋ยวจะจักปีแล้ว
21จ้า
21บ่โอ้มาหันกับมาเนาะ
จ้า
<laughs>
21 ปีก็ยังคิดว่าเจ้าของสิว่าเก็บคลิปเข้าใจงั้น
จ้า
เฒ่าแท้ เดี๋ยวว่าสินุ่ม <laughs> นั่งไอ้จักปี
19จ้ะปู่
นั่นน่ะ19จื้อบัดเนี่ย ลูกหลานมันบ่ได้เกิดพร้อมกันเด้อ
ครับปู่
อีนั่งไอ้19บ่
จ้า
กำลังงาม19นะเริ่ม
<laughs>
อีนั่งนะถ้ามันเหลือเด้อมันเฒ่าเด้ออู้เฒ่าเฒ่าเฒ่าบ่ได้ผัวดอกหนึ่งเขาก็บ่เป็นเด้อ
ครับ
ตื้อก็ตื้อสวยเด้อ หน้าก็บ่ล้างเด้อคันมันบ่อาบน้ำน่ะ มันเปิดจังซั่นเนาะคือพอจะขายหน้าแล้วบ่ซั่น อีนั่งนะค่าขายเลยมันเฒ่าเร็วแต่ว่าอีนั่งไอ้19พอดีงามได้
พอดีงามติปู่
พอดีอายุนี่กำลังดีเริ่ม19น่ะ
ครับ
19ยกๆกับ16ย้อนๆพุ่นเด้อ ถ้าว่าหลายนะพอว่าซั่น
<laughs>
ไม่ก็เว้านะเนาะคำโบราณเพิ่นเว้ามาจังซี่เนาะ
ครับ
19กำลังดีเริ่มเด้อ
ครับ
กำลังดีกำลังงาม กำลังว่านอนสอนง่ายเนาะ
ครับ
19 6 19ยกยกมันบอก
ครับ
16มันย้อนๆเลย
16 หย่อนติปู่
มันก็ย้อนแล้ว19ยกยก16ย้อนๆ ส่วนอีนั่งนะค่าขายเอ๋โอ้มันไปแล้วเนาะหมวดว่าขันเนาะ
บ่มาอีกแม่นบ่ปู่ นางรัชชาบ่มาอีกแม่นบ่
มา
เอ้า
บนเนื้อเริ่มมาเริ่ม
<laughs>
มือก็อีพอบอกแต่ลุกแต่แรง เว้าหยังก็เว้าเล่นเว้าหัวเมื่อคู่ว่า ให้ว่านเอาถือว่านคือว่านเหียน่ะบอกว่าฉันเมื่อคู่ว่า ได้ป่าหยังก็เอาหมดจะได้เขาบอกหอยขั้นถือพ่อว่าฉัน มวยก็ฟังเอาแต่ก็ยืม
ครับ
ก็ยังว่าเราจะบุญวาสนาไผมันแข่งกันบ่มือได้ส่วนของอีนางไอ้19 ปีก็ยังคิดว่า จะบ่ฮอด70เด้อ
จ้าปู่
ฮอดคือเก่า70น่ะ แม่คู่คือกัน มื้อนี้อาจจะ ยังบ่เฒ่าปานใดเริ่ม
ครับปู่
แต่ว่าจังว่าก็เกิดคือ แต่ว่าบ่เหี่ยวเริ่มเกิดคือไม่คู่บ่เฒ่าเริ่ม
ครับปู่ ครับ
เพราะว่ามือปู่ตาคนรออยู่นั่น <laughs> ก็เลย สวย สวยเริ่มบ่เหี่ยวบ่แห้งเด้อเกิดคือมาเริ่ม
ครับปู่
ของไม่ครูพอดีเลยเกิดคือพอดีเนาะ
ครับ
บ่เฒ่าดอกบ่คือเริ่มดอกเริ่มคือหกเฒ่าเด้อเหี่ยวเด้อ
เฒ่าแล้วแม่นบ่ปู่ 46 เฒ่า
เมื่อ อีนั่นน่ะฮอดก็เกิดคือ
9
อายุฮอดเกิดคือไปคือเฒ่าเด้ออีนั่นน่ะฮอดก็ได้ เคยบ่เอ๋
ครับ
บ่ทันเกิดคือก็คือเคยบ่เอ๋
ใกล้ครับ
ใกล้ก็เฮ็ดให้มันฮอดซะ
<laughs>
ใกล้แล้วพอว่า
ปู่พรุ่งนี้วันเกิดลูกครับ
งานมันคือแฮปปี้เบอร์แล้วเด้อบัด มันคือใกล้เกิดคือบ่
ครับ
แถมบ่แถมบ่ แฮปปี้เบอร์ฮอดเกิดคือแล้วลูกเด้อ พรุ่งนี้วันเกิดนะเดี๋ยวพ่อจัดงานให้แฮปปี้เบิร์ดเดย์ทูยูให้ทั้งวันครับบ่ให้คือบ่เอ๋ครับบ่เนาะ คือได้รู้หรอกคือบ่เอ๋ เอา
สาธุครับ
รับขันก็คือไปหนามาหลังเนาะ ฟอยโดนแล้วพอมันน่าได้ อันนี้ลูกร้านที่รวมบุญมาผู้ละหน่อยผู้ละนิดเนาะเรื่องเนาะ
ครับปู่
พ่อได้เฮ็ดเจดีย์ว่าท่านว่าเห็นมาคู่เฮ็ด ก็จะเฮ็ดน้ำหอยแข็งได้บ่ผัดว่าเรื่องเนาะเรื่องเนาะ
ครับ ครับ
อ้าวให้มือโชคมือราบมือโชคมือมันอายุวันนะสุขะพระหึงหึงแล้วก็รวยทุกๆคนนะลูกนะเจริญเจริญทำมาค่ะขึ้นเด้อ
สาธุสาธุปู่
อันนี้ผู้ใด ก่อนนี้ค่าข้ามงกคุมบ่กราบข้าระวาเด้ออีพอคิดหอดอีพอจะว่ามาบ่ได้ค่ายากขายของว่าซั่น รู้ที่กอท่อหม้อ ว่ามันกระเทยเด้อกอท่อหม้อน่ะกรุงเท
<laughs>
พ ว่ากระเทยทำหมันเด้อ อีพอจะมันเบาไปแล้วได้หลายเนาะว่าซั่น นางอ่อนนิชาคำนกคุ้มคือหอดอีพอเด้อพอเด้อใจก็อยากไป ถ้าลูกมือโชคมือราบลูกจะมาวันที่9นะว่าฉันอีนางอ่อนนิชาไว้ โอเคพ่อจัดให้ค่าเครื่องบินจำไว้ให้ดีผู้ใดถึงมา ผู้ใดรุมกรุงเทพหรือต่างประเทศเนี่ยคือเครื่องบินมา ค่าเครื่องบินแค่19แล้วลูกเด้อ
สาธุสาธุ
แค่19 มือโชคมือราบมือโชคมือมัน อันนี้น่ะ เสียทั่วงอก
จ้ะปู่
กับนายหัวหนองกับน้องอันอันบ่ได้มาพอบ่มือใครน่ะมันรถมาว่าซั่นว่า
<laughs>
คือบ่มือเรื่อง
ไอ้
คือบ่โอนไปเขาเรื่อง
โอนให้ ยิ้มโอนให้ติปู่
โอนได้หรือมันโอนให้เขาเข้าไปให้เขาเดี๋ยวมาเต้นไป
ครับ
มันคือเดี๋ยวมาฟ้อนบ่ได้มืออื่นน่ะพอเว้าอีหลีได้เรื่องเฮ็ดอีหลีได้
ครับ
เอาโอนไปช่วงงอกเร็วๆ
ครับ
หรือโกนชาติ เที่ยวมายามได้หน่าเหี่ยงอยู่บ่กับอีนางอันอันพอบ่จะมาฟ้อนเลย พอคิดฮอดดูเอาก็คือให้เสียทั่วงอกหรือบักหัวหยองพอให้ได้มาเรื่องมืออื่นเด้อ
ครับปู่
โอนไปเรื่องโอนไป
ครับ
โอนไปเรื่องมือ
ครับปู่
16 บาท
16 บาท
เอาอีกเด้อ
บ่ได้มาญ้อน 16 ล่ะปู่
งวดนี้ได้มากยืมได้ว่าแท้แน่นอน
ได้มาติปู่
วัน16แล้วยืมแล้ว
ครับ
อ้าวให้มือโคกมือแรกมือโคกมือไม้หึงๆแล้วก็รวยๆกระเดือนกระเดือนนะลูกนะ อันนี้ของนางสาวจุฑารัตน์ทองดีพร้อมกับนางอุบลหงสาข้ามเนาะ ขอข้าระบายอีพอคือขออีพอบ่ได้ยินเสียงจักเถื่อว่าถึงจะอีพอไปทางไหนหรือว่าบอกเลยคนบ่ถือจะเป็นลือหรือสิโต ว่าใช่เขาว่า ไม่ใช่นะยังไม่ถึงเวลาเนาะ
ครับ
เอาให้ลูกร้านมือโขกมือรับมือโขกมือมันหึ่งๆแล้วก็รวยๆลูกเด้อได้ขึ้นได้สั่งมหาเจดีย์รุ่น19ยอดนะลูกนะ มือขนาดไหนเยี่ยม
ครับปู่
อันนี้กัน
FC ครับปู่
คือผ่านมาช่างช่องเขียบเอ๋เนาะ
ครับ
มือนั่งวานิดาควรตองสมพาน จากสายบุญโคราชว่าฉันว่าคือหอดคือพ่ออยากฟังเสียงอือพ่อคือกระดาษคือโคชกเนาะพ่อน้องเบาแบบโคชกมาเรื่อง
ครับปู่
เขาเป็นโคชกบ่
ครับ ดีเกครับปู่
ดีเกเกดีโอ้
<chuckles>
ถ้าเป็นเกดีเรื่องมันก็แข็งว่า
<chuckles>
ดีเกเนาะ
ครับ
ให้ลูกรักมือโคกมือแรกมือโคกมือมันหึงๆแล้วก็รวยอย่าลืมเด้อวันเกิดคือให้รู้ดอก19 บาทเนี่ย
สาธุครับ
บอกเขานั่ง อันนี้ นางชาลิสาอุ่นแสงเนาะพ่อลอตเตอรี่หนูเหลือเยอะบอกว่าเหลือเยอะกระจำคนก็มาขี่คุยเขาเนี่ยพ่อถือเอานะหมดแล้วค่ะตัวนี้ผัดว่าฉันถือลืม
ครับปู่
นั่งนี่นั่งชาลิสา
ครับ <chuckles>
ช่างเปิดเขาว่าลืม
สั่งแปลกๆแปลกๆติปู่
มันช่างบ่เหมือน เฮาช่างชุ่มมันบ่ได้ก็เชื่อเหมือนลืมช่างโตมันถือได้เขาบ่ลืม
ครับ สั่งตัวมันสิได้ปู่
อีนั่นจะโม่เป็นพยานให้ได้บ่
จ้าปู่
ช่างอีนั่งชาลิสา เอาตัวนี้มาชงได้เป็นหยัง โต69เหมือนลืม
แม่นอีหลีติปู่
69น่ะ
ครับ
ลอตเตอรี่บ่อึดดอกลืม
เอามาส่งแม่นบ่ปู่
ให้เอาไว้ชง
บ่ได้มาเอานี่แม่นบ่ปู่ <chuckles>
ให้เอาไว้ชงดูหอปู่คือพวกเขาเลยคือ998ลืมก็บอกหลายเรื่องลืม อย่ามาแซวพอลืม
<laughs> ครับ
แต่ว่าลืมหลังแหวนลืมมือลืม มึงจะบ่คมมือคือนะ
<laughs> ครับ <laughs>
น้องลืมเนาะ
ครับ <chuckles>
บอกอีนั่งใช้ขาเอามาชงเลย 69
จ้าปู่
ครับปู่
พอ อย่าว่าเด้อพอ669พอ1669วิววิวอย่าว่าเด้อพอ บ่มันจะขันดอกเรื่องบ่ได้มาเก็บของผู้ใดดอก ช่างเนี่ย ตัวใดมันก็บ่ได้ ลอตเตอรี่บ่อื้อ69น่ะ
ครับ
บอกอีนั่งใช้ขาเลย
เอาจักใบครับปู่ เอาจักใบครับ
เอาจักใบว่าจื้อ
ครับ
6996 เอา6ใบ
เอาหกใบ
69เอา6ใบเด้อ
ครับ
แค่นี้ละน่าแค่จัดไปจัดเร็วจัดด่วน อันนี้นางสาวชลิสาอรังสี เขาอีนั่งไอ้คน
ครับ
จำได้รู้ อ้าวให้มือโชคมือแรกมือโชคมือไม้มือสุขภาพแข็งแรงเงินตรงไหนนองทองตรงไหนมาวันนี้ไปเขียนหน้าจอนะปู่ตาสุดหล่อจะให้พ่อผู้หายเหรอ
จ้า
พ่อรอขึ้นอย่างไร ผู้สาวถือว่ามา
จ้าปู่
เนาะ มือนี้พ่อต้องแต่งตัวรอนะเริ่มนะ
ครับ
โอ้มือนี้รอนะเริ่มพ่อว่ามันธรรมดาเริ่ม
รอครับปู่
รอค่ะอึ้งนั่งไอก็ต้องเอาพ่อมาคือขึ้นสักหน่อยปู่ตาคุณเด้อสิใช้คำว่าปู่ตา
<chuckles> บ่ท่าหอนบ่ปู่
มาอย่างก็เริ่ม
<chuckles> บ่ท่าหอนบ่ปู่
ว่าไม่เอาทางก็คือได้
<laughs>
ปันงักเนาะคือพ่อคือได้ บ่เชื่ออื่นให้เฮ็ดงานงี้ เฮ็ดงานพ่ออ้าปากพ่อไม่เอิ่ม
ครับ <chuckles>
บ่เชื่ออื่นมันประจานพ่อเด้อมันว่าพ่อผู้หาย มันว่ามันรอของแกอู้เนี่ยมันขึ้นจอหน้าจอน่ะเบิ่งกับบ่ได้พ่อน่ะ เฮ็ดคือไรใครจะยิ้มน่ะ ยิ้มน่ะเฮ็ดพ่อรอมายิ้ม
ครับ <chuckles>
ไม่คู่กับคือไว้ แต่ว่าอีนั่งไอ้ให้แค่ก็อยากเฮ็ดพ่อพุทธญาณอยู่เด้อ ก็จะมือม่วงขังกูจะเป็นวิญญาณมากทั้งคืน ให้แค่ว่าเฮ็ดชะโลคุณน่ะ เฮ็ดพ่อชะโลเนาะ
ครับ <chuckles>
วันนี้ให้น้องไอซ์ไปเลย19เนาะลูกเนาะ
จ้าปู่
มือโชคมือแรกมือโชคมือไม้หึงๆแล้วก็รวยเว่าเรื่องคือเราเรื่องบ่น้ำลูกน้ำหลาน
แตงโมจ้า
ครับปู่
อันนี้หนูแตงโมขอกราบคารวะสะสมสร้างบุญนะพ่อนะวันนี้ดูให้หน่อยว่าหนูแตงโมจะเบิกเงินได้ไหมวันนี้เบิกได้แต่ต้องให้ทิปเข้าใจโอเคจบข่าว
สาธุจ้าปู่
ฉันได้แล้วเด้อคือให้ทิปเด้อ
จ้าปู่ จ้า เฮ็ดแล้วจ้าปู่
จะได้ทิปอยู่นะวันนี้นะ
จ้า
ให้แตงโมไปเฮ็ดเลยไปเฮ็ดพวกมาได้ไว้เลย19
จ้า
บาท
ปู่ชีปะขาว
19ม่วน
จ้าปู่
อย่ามาเอามาเอี่ยวลูกนี่เด้อ ขั้นบอกน่ะ
ค่ะปู่
ว่าบอกทุกคนคือว่าให้ฟังได้ปูตา บอก19 ปีนึงแล้วพอออกจ้า เสือเขาวางเสือยืมเขาเยอะพวง
ครับ
ยิ้มจ้ะ
อันนี้ก็เยี่ยมหมด
ครับ
มึงก็ได้ของยืม
คารวะปู่ครับ
อันนี้ของยืม ถามว่า ยิ้มแล้วรวยวันนี้จะรวยไหมพ่อจะถูกหวยถูกเบอร์ไหมถ้าไม่ถูกก็บอกดี ยิ้มจะไม่ได้ลงทุนขณะนี้ ยิ้มหมดตูดแล้วนะพ่อนะถ้าพ่อไม่ให้เนี่ย โอ้ ยิ้มเอาก็คือถ้ายิ้ม
จังใดครับปู่
ยังเหมือนเขายิ้ม
ครับสาธุ
ให้ได้รู้
สาธุสาธุปู่
ถามว่ายิ้มวันนี้ตรวจอุลตราซาวด์ดูก่อน อมมาลูกกูกูถามว่ายิ้มจะมือโชคไหมมึง
สาธุปู่ครับ
ยิ้ม ได้ฟอนม้วนรู้มือแรงแล้วยิ้มเด้อ
ครับ
เดี๋ยวเพื่อคือว่ากาขาดนอนเด็กออกมาปูตาปูตารออะไรโอ้ยยังขัดก็คือมันก็ยิ้มคือประจานพ่อมือ
ครับ
เออ อยากให้ยืมทำอย่างนั้นอะไรอย่างนี้เยี่ยมพ่อเคยติ๊บมึงเอาวะ
เอาครับปู่
ติ๊บถือว่าทำงานดีพ่อให้ติ๊บยืมไป19บ่ให้รักตัวก็ยืมอ่ะ
สาธุสาธุปู่
มือโขกมือดับมือโขกมือหมันก็ยืมเออ
ครับปู่
ลูกยืมมือแห้ง อันนี้เขียนบอกเอแชร์แล้วรวยถ้าไม่แชร์ไปมันจะรวยไหมพ่อไม่รวยถ้าไม่ซื้อ เอาก็คือเขียนบอกแอมือจะเกิดแล้วบอก
ครับ
เขาก็คือเกิดไหมเอิ่ม
ครับ
เอาก็คือ ขั้นคือเกิดมือเอื้อนเนี่ย อายุจักปีแล้ว
หก หกย่าง64ครับ
หกคือบอกโอ้ยเยี่ยมคือหก เยี่ยม
ครับ
อย่ามันเกิดพร้อมกันก็มันจะมันกลับกันคือแล้วเยี่ยมเนาะ
<laughs> ครับ ครับ
เยี่ยมบ่สงสัยคือเรื่องเยี่ยม
สงสัยครับ
สงสัยก็จัดขันตัวมันคือยากหยัง
ครับปู่
เขตบอกเอเคแล้วรวยอายุ64ปีเนาะ ถามว่าอายุมีความสำคัญกับผู้ขาบ่เป็นยังคือว่ามือ ขั้นบ่มือคือได้เกิดบ่ เข้าใจโอเค
ครับ
ให้เคยบอกเอมือโคกมือแรกมือโคกมือไม้อายุวันนี้ถูกขับพระหึงๆแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุครับ
เอาได้ลูกเอาตามมือละ นี่นะกูให้บ่มาคือหก
จ้าปู่
อันนี้ของอีนางนางน้อยขอกราบคารวะขอสะสมสร้างบุญถามว่าอีนางนางน้อยน่ะ
64
จะได้ตีบบ่อีพอ เรียกก็คือบ่ได้ลอตเตอรี่ก็คือบ่ได้เฮ็ดจังไดก็บ่ได้อีพอบ่ให้สิให้ตีบลูกก็ยังว่าห่วยได้ใจฮ้อน พ่อจะให้ตีบอีนางนางน้อยสัก19 บาทลืม
ครับ
ให้ตีบนางน้อย19เด้อ เข้าใจไหม ได้รู้ก็ยืม
ครับ
แบ่งให้นางน้อยก็19เด้อ
ครับปู่
แตงโม
จ้าปู่
แบ่งให้น้ำ
สาธุจ้าจะแบ่งจ้า
แบ่งให้อีนางน้อย 19 บาท
จ้าปู่
แล้วก็ เคบอกเอเคแล้วรวย
ครับ
แบ่งน้ำแบ่งให้อีนางน้อย19
ได้ครับ
บาทเด้อ
ได้ครับ
มือโคกมือรับมือโคกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยๆนั่นแหละมันมือหมองเอาลูกอ๋อเห็นว่ากระไดมาใช้อีนางนาค่าขาเดือดเด้อ
จ้ามา จ้ามา
หนูยืมก่อนได้ไหมหนูไม่พกตังค์ ยืมอีแม่ว่าสั่นยืม
ครับปู่
โอ้ยแค่แม่เพิ่งรู้จักหรอก อีนางนาค่าขาเดือดบ่มาเบิ่งกันพิจารณาอุจจาระเอาเบิ่งก่อน
จ้าปู่
มันคือเก่าคือเดือคือเจ้าของใช่วะ ขันใบเงือบ่มันขันผู้ใด ขันใบเงือมันขันอีนางนัชชา
ที่ขอตอนนี้ 19 4ให้ได้
ขาเด้ ถามว่านางนัชชาขาเด้
เด็กที่
หรือว่านัชชาพาโชคเนาะ
ว่า
จ้า
ถามว่าจะพาคนโชคคนหมานไหมพ่อพาจะได้พาคนโชคคนหมานเด้ออีนางนัชชาขาเด้อเด้อ
จ้าปู่
ถามว่าเคาะเข็นเว้นห่างไม่มือ อีหยังกับบ่มือ มือแรง มันคือมือบ่ได้ชงแก้ว
อืม
อีนางนัชชาขาเด้อขออันนึงได้บ่
จ้า
ขอพวงมาได้ได้บ่มือแรงน่ะ
จ้า
เอาอย่างนี้อีนั่งนะค่าเด็กขันอยากได้โชคได้รับได้โชคได้มันต้องเสียค่าพวงมาลัยเข้าใจไหม
ให้พร โอ้ให้พร เป็น
จ้า
พวงมาลัยสัก19 บาทเดี๋ยวดูเด้อ
จ้าปู่
พวงมาลัย19เดี๋ยวพอให้ขึ้นไหนคนนั้นโอเคเนาะ
จ้า
มือโชคมือราบมือโชคมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินจงไหลน่องทองจงไหลมายืมพ่อเช่าลูกพ่อเช่าว่าไปเยี่ยม
เดี๋ยวตะปูครับ
ถ้าฉันก็บอกคนไปถามลูก ถ้าเราจะพอ
<laughs> ครับ
คือได้ครบตัวนะยืม
ครับปู
ร้อยตัวนั่นคือพ่อครบป่ะท่าน กับว่าป่านนั้นก็ยืม
ครับ
เดี๋ยวมือคือสรุปให้เด้อ
ครับปู
กินน้ำมะพร้าวก่อน
ไม่ไม่อันนี้ของป้า19เขียนโอเค อันนี้ของพ่อโก
ว่างหันเนาะ
ครับ
ปู่คือพระเขาเรียกคือ998เพิ่งให้998ก็คือเก่า ปู่ตาให้ตัวไหนพ่อให้คือเก่าคือกัน
สาธุ
อันนี้คือบทสรุปเนาะ
ครับปู
อย่าไปชอกันพากันเบิ้งน่ะนี่เห็นเบิ้งเขาทายให้เบิ้งด้วยน่ะ
ครับปู
ไม่ครูวัดตัวไหนนะ ลืมชอบตัวไหนนะลูกถ้าเบิ้งเรื่องถ้าเบิ้งข้อที่สามเรื่อง
ครับ
ต้องดูให้จบถ้าไม่จบไม่ครบขบวนไม่ได้นะลูกเนาะ
ครับปู
อ่ะมือนี้พ่อให้ คนละ19 19เนาะ
ครับปู
เป็นเลิกห้ามยามดีคือหอปู่คือพวกเขาเลขที่998เปิด พร้อมกับ เพิ่นว่าเลขคำเลขคูณเลขหมายเลข19เนาะ
ครับปู
พอ19จะพอคือ19 19เรื่อง
19มันบ่ปู
19 เรื่อง
สาธุสาธุปู
มือโชคมือแรกมือโชคมือไม้หึงหึงรวยๆทุกๆคนเจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุสาธุปู ครับสวัสดีครับแอดยิ้มเดี๋ยวด้วยกับสวัสดี FC ทุกทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องครับเพราะว่าแอดยิ้มจะลงคลิปได้ไปครับกับ FC กับกดไลค์กดแชร์ให้คือเก่า ครับผมมื้อนี้นะครับถือว่าเป็นความโชคดีของ FC หรือว่าลูกหลานครับขององค์ปู่ชีปะขาวเนาะครับเนาะที่ปู่ชีปะขาวขับมาประทานโชคให้ลูกให้หลานครับผมก็คือ ครับผมปู่ชีปะขาวให้เนาะครับ 998นะครับกับ19เด้อครับเด้อ998กับ19ครับผมแล้วก็ปูอันนี้เป็นของปูชีปะขาวให้นะครับให้บนให้ล่างนะครับปูชีปะขาวให้บน998แล้วก็19ครับผมแล้วก็ปูตา บอกว่าห้ามลืมนะครับปูหลังจากปูชีปะขาวเพิ่น เศร้าลงแล้วครับก็ให้ปูตาครับเป็นคนเว้าสอนคติธรรมให้ลูกให้หลานเป็นคนต่อไปก็คือครับปูตาบอกว่าลืมบ่ได้ก็คือ70คำว่า70นี่อายุยิ้มนี่46ปี ปู่บอกว่ากระเฒ่าได้คือกันก็คือเฒ่าได้70คือกันห้ามลืมลืมบ่ได้นะครับแล้วก็ปู่ให้น้องไอ้ ถามอายุน้องไอ19 ปีเนาะครับของน้องนัชชา21 ปี ปู่บอกว่าน้องนัชชานั่นครับอายุก็เกินแล้วอายุหลายแล้วสู่19บ่ได้อายุกำลังพอดีกำลังสวยกำลังงามว่าซั่น19นะครับเนาะกับ17ลืมบ่ได้แล้วก็ปู่ตาให้เสียถั่วงอก บอกให้ยิ้มฝากไปให้ก็คือ16นะครับฝากให้เสียถั่วงอกอาจสิได้มาล่ำให้พอย้อน16ว่าซั่นเฮาก็พิจารณาเอา ครับแล้วก็ปู่ตาสั่งคุณสาริสาเนาะครับคุณสาริสาครับปู่ตาสั่ง ลอตเตอรี่นำคุณสาริสาให้เอามาส่งพ่อสั่นว่าให้มาส่งปู่ครับสั่งนำคุณสาริสาคือ69นะครับ69ตัวเดียวครับผมเฮาก็พิจารณาเอาแล้วก็ปู่ตาให้ยิ้มนะครับให้ยิ้มคันพ่อบ่ให้มันก็สิเบิดปู่พ่อไว้เบิดดอกซั่นปู่ตาให้ยิ้มก็คือ19เนาะครับเนาะ19FC ก็พิจารณาเอาครับทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลครับปู่ตายิ้มก็คือ19ครับผมแต่ว่าปู่บอกว่าอายุยิ้มไอ้ถามอายุยิ้มอายุยิ้มเท่าไหร่อายุยิ้ม46 ปีพ่อกบมื้ออื่นมันเป็นวันเกิดของพ่อกบ พ่อกบ64 ปีเอามันคือตรงกันยิ้มว่าซั่นว่าครับผมมันคือตรงกันเฮาก็พิจารณาดีก็มาตรงกับเลขคำนวณของ เสียจวนพอดี2กับ4ของแม่ครูก็4กับ9เนาะครับเฮาก็พิจารณาเอาครับผมเฮาก็พิจารณาเอาครับสุขๆมันๆลำๆรวยๆครับมาพ้อกันอีกเทื่อนึงเนาะครับช่วง4โมงกว่าๆเนาะครับแอดยิมสิมาสรุปโค้งสุดท้ายให้ FC ทุกๆท่านครับถ่ายทอดสดให้ FC ทุกๆท่านได้เบิ่งได้ชมไปนำกันนะครับสำหรับคลิปนี้แอดยิมกราบขอสวัสดีครับ